สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาอีกแล้วครับนะครับ กับภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ LoRA ตัวใหม่จาก Qwen Image Edit มาอีกแล้วนะครับมีชื่อว่า Qwen Image Edit Fusion นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมาช่วยให้งานของคุณนะครับ ใช้เวลาสั้นลงเนียน แล้วก็ผมบอกเลยว่าผมลองมาหลายครั้ง ลองมาหลายคือ generate มาหลายรูปแบบแล้วนะครับ ถือว่า work ผมใช้คำว่า work เลยแล้วกันนะครับกับที่ผมจะต้องไปนั่งตัดต่อกับโปรแกรมตัดต่อ ผมใช้ตัวนี้รับจบเลยนะครับ ตรงนี้อ่านะครับ อย่างตัวอย่างรูปภาพตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยชั้นวางมีอยู่ สอง ชั้นนะครับ แล้ว gen ออกมาเหลือชั้นเดียวนะครับ สาเหตุที่เหลือชั้นเดียวเพราะว่าเขายังคงอ่าลักษณะท่าทางหรือขนาดของตัวโมเดลตัวนี้อยู่ เพราะว่าตัวนี้ยืนถ่างขา มันก็ค่อนข้างใช้พื้นที่ ถ้าภาพแค่นี้คุณนึกสภาพดูถ่างขา มันก็คงล้น มันก็ดูไม่สวย เอ ไอ do it อีกแล้วครับ ก็ใช้แค่ชั้นเดียวไปนะครับ ชั้นเดียวไม่ขี้เหร่ไม่พอแค่นั้นพอมีเติมเงาให้ด้วย เออ นะ มันเป็นอะไรที่ work เลยนะ ตัวนี้ไม่ใช่ภาพ พี เอ็น จี นะครับ เป็นภาพ background สีขาวนะ นะครับ เขาตัด background ออกให้ด้วย อ่ะ ปกติถ้าเกิดเราตัด background ที่โปรแกรมตัดต่อเราทำไง ขีดเส้นบ้างแหละ ทำแบบว่า magic อะไรบ้างแหละนะครับ หรือจะเป็น subject บ้างแหละนะครับ เหล่านั้นก็สามารถใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ ตรงนี้นะ แต่ความเนียนคุณต้องมาเติมเงาเติมอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง คุณดูภาพต้นฉบับนะครับ ตรงนี้ไม่มีเงา คุณดูภาพที่ gen มาแล้ว ตรงนี้มีเงา เพราะว่าเป็นเงาของขาตัวละครที่ยืนอยู่ แสงสาดมาฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเห็นเงา อ่ะ โอเค ไม่รอช้าวันนี้มานะครับ Workflow ผมใช้แบบ default ของตัว Qwen Image Edit แต่มาปรับแต่งใส่ LoRA เพิ่ม แล้วก็มีปรับแต่งบางอย่างด้วย เดี๋ยวผมจะ Export แล้วก็เป็นไฟล์ .json ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดเข้าไปได้เลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าผมใช้โมเดลที่เป็น Diffusion ไม่ใช่ จี จี ยู เอฟ เนื่องจาก จี จี ยู เอฟ ผมทดสอบแล้วครับ ปรากฏว่าภาพที่ได้ออกมานั้น มันเป็นภาพซ้อนจะบอกไงดี จะบอกว่าอย่างอ่ะอย่างสมมติอย่างสมมติถ้าเกิดผม gen ภาพตัวละตัวละครเนี้ยไอระหว่างขากับไอตัวตัวพื้นเหยียบของเนี้ยมันจะซ้อนกันหมายถึงว่าอย่างรองเท้าเนี่ยมันจะมีแสงสีแดงสอดเข้ามาเหมือนโปร่งใสอะที่ผมลองดูนะเออผมก็เลยเอ้ยโอ จี จี ยู เอฟ อาจจะไม่ work อาจจะยังไม่ work นะครับกับตัวนี้ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ Qwen Image Edit ที่เป็น .เอฟ พี แปด ดังนั้นนะครับก็อาจจะต้องเหมาะกับคนที่ใช้ วี แรม สิบสอง จิกขึ้นไปสำหรับ แปด จิกกับ สิบ จิกคุณอยากจะทดสอบก็ได้ แต่ถ้าอย่างผมบอกคือถ้ามันติด Error Allocate Memory หรืออะไรก็ตามที่แบบเข้าไปแล้วหลุดออกไปจากโปรแกรมอะนะครับหรือขึ้น Error แล้วก็ตาม นั่นแหละอาจจะต้องเสียใจด้วยอาจจะไม่ได้นะครับอ่าตรงนี้นะครับโอเคก็ อ่าหลังจากดาวน์โหลดก็เอ่อก็กดไปที่นี่เนาะแล้วก็ Open File มาที่เป็น Workflow มันนะ ผมก็จะใส่ให้เพื่อนเรียบร้อยเลยตรงนี้นะครับใครยังไม่มีก็ไปโหลดมาให้เรียบร้อยซะ หรือชื่อไม่ตรงเนี่ยก็ตั้งชื่อให้มันตรง หรือเพียงแค่มากด confirm ตรงนี้ แล้วก็กดเลือกโมเดลของคุณ ต่อไปก็จะเป็น LoRA Image Lighting สี่ step ตรงนี้ต้องมีนะเพื่อแสงสีต่างๆ เขาจะจัดการแล้วก็คุณภาพของภาพถือว่าใช้ได้นะครับก็มาตั้งแต่ Qwen Image Edit รุ่นแรกๆเลยนะ รุ่นที่ยังไม่มี LoRA ตัวอื่นนะ มีแค่ Lighting อย่างเดียวตอนนั้นนะนะนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญ Qwen Image Edit สองพันห้าร้อยเก้า Fusion นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยให้ Product ของคุณนะครับ ดูสวยงามขึ้น ใครอยากจะขายของออนไลน์ อยากจะทำอะไร product สักอย่างนะครับ แต่นึกไม่ออกหรือจะต้องไปหาดีไซเนอร์ หรือจะต้องทำเอง ตัดต่อเอง ดูแล้วไม่เนียนไม่สวยเงาไม่มีตัดภาพเนียนก็จริง แต่ไม่มีเงา เป็นภาพโดดๆ แสงทะลุทะลวง ไม่มีเงาอะไรเลย ตัวนี้รับจบหมดเลยนะครับ ผมบอกเลยรับจบหมดเลย เดี๋ยวผมจะ gen ให้ดูสักสามสี่อย่างวันนี้นะครับ โอเค step sample เลือกเป็น สี่ แล้วก็ config สองจุดห้า เหมือนเดิม ที่เหลือปรับน่าจะเท่าเก่าหมด ไปเลย เดี๋ยวผมจะลองเลือกภาพ background เป็นตัวตัวนี้นะครับ อ่า เห็นไหมมันมีเอฟเฟกตรงนี้มา คือคือคือถ้าเกิดภาพที่ไม่มีดอกกีบกุหลาบเนี่ย คุณสามารถเพิ่มเป็นรูปที่ สาม ได้ คุณก็ไปหากีบกุหลาบมา กีบใบไม้ร่วงมากีบอ่าพวกอ่าหยดน้ำอะไรหยดอะไรต่างๆ เอามาใส่ที่ภาพที่ สาม ได้นะ แต่อันนี้เอาแค่นี้พอนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็เลือกรูป product อันนี้เป็นรูปตัวอย่างเฉยๆนะครับนะ เวลาเพื่อนๆจะเอารูปอะไรมาใช้ของคนอื่นมาใช้ระวังเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่าง ถ้าจะเอาไปทำพวกขายของจริงๆอ่ะ อย่าไปติดโลโก้หรืออะไรก็ตาม หรือพยายามออกแบบเป็นของตัวเอง หรือ หรืออาจจะแบบว่าหาที่เป็นแบบ Open Source จริงๆ มาแล้วก็ใส่เป็นโลโก้ของคุณเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะถ่ายจากภาพจริงก็ได้ แต่จริงๆอ่ะผมแนะนำให้ถ่ายจาก product จริงของคุณนะ ถ่ายจาก product จริงแล้วคุณอัปโหลดรูปภาพมาเลย คุณไม่ต้องไปลบ background นะ ไอ้ตัวนี้รับจบอย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ พอเรียบร้อยปุ๊บนะคำสั่งแค่นี้พอครับ put product on background ถามว่าเอ้า put product แล้วไอ้ตัวนี้รู้ได้ไงว่าอันไหนเป็น product อันไหนเป็น background นี่ครับผมใส่ให้เพื่อนแล้วตรงนี้ นี่เห็นไหมสามารถแก้ได้นะ แต่ผมปรับไปเป็น background ส่วนตรงนี้คือ product นะแทนที่จะเป็น background แล้วก็ reference image ผมเลือกเป็น background แล้วก็ product คือสามารถเอาไปต่อยอดเลยนะครับ โอเค Control Enter ครับนะผมขอข้ามคลิป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรอนานนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กัน นี่คือผลลัพธ์ที่ gen จากรูปนี้มานะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับได้เลยนะครับ คุณดูไหม ตรงนี้ไม่มีเงา และมีกลีบดอกกุหลาบ ปนมาหนึ่งอันข้างบน แล้วคุณดูผลลัพธ์ กลีบดอกกุหลาบถูกลบไป แถมใส่เงาให้ด้วย เงาตัวนี้ก็มีด้วยเห็นไหม อ่าที่เหลือก็ยังคงมี เหมือนเดิม นะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดคุณต้องการหยดน้ำใส่ที่บริเวณโซนนี้ คุณสามารถใส่รูปที่สามได้ เพื่อแต่งให้มันดูมีชีวิตชีวาแบบ เอ้ย มันเหมาะกับครีมอาบน้ำมันเหมาะกับครีม อะไรอะโฟมล้างหน้า หรือเหมาะกับครีมทาหน้าอะไรเงี้ย คุณก็ดูตามตามแนวของตัว product คุณ แต่นี่คือตัวอย่าง ภาพตรงนี้ดูไม่ค่อยชัด เพราะว่าภาพที่ผมได้มาไม่ชัดนั่นเองนะเป็นเพียงแค่ตัวอย่าง แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำแบบสายจริงจัง ก็แนะนำให้หาภาพที่ชัดๆ product ของคุณก็จะดูแบบเอ้ยมีมูลค่าแล้วก็น่าสนใจขึ้นมานะครับ ตรงนี้โอเค และนี่ก็คือภาพถัดมานะครับ เป็นภาพ iPhone โทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ ที่ถูกเอาไปไว้บนฐานแท่น background ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ แทนที่เราจะโพสต์ขาย iPhone แบบนี้แบบ pure ๆแบบนี้ นะครับทื่อๆแบบนี้ โดยที่ background เป็นสีขาวหรือไม่มี background ก็ตาม นะครับ มันก็เออ มันก็ได้แหละ แต่ว่าจะดีกว่าไหม ถ้าภาพคุณ gen ออกมาแล้วได้ประมาณนี้ มีเงา นะครับ แล้วก็แสงก็ไม่ได้ทะลุทะลวงเข้าไปที่ตัว iPhone นะก็ยังคงรักษาสีส้มอยู่นะตัวนี้อาจจะมืดหน่อยเพราะว่าแสงอยู่ข้างหลัง แล้วเงาตัวเองเนี่ยเขาบังส่วนข้างล่าง มันก็จะทำให้มันสีมันจะค่อยๆ drop ลงออกมืดๆข้างล่างตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ โอเคครับ และนี่ก็คือรูปภาพสุดท้ายนะครับของวันนี้นะนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เป็นรูป Apple Watch อะนะนะครับ แล้วก็ background เป็นตัวนี้นะครับ จริงๆ background ตัวนี้อาจจะเหมาะกับพวก พวกเครื่องสำอางพวกอะไรมากกว่า แต่ผมก็ลองลอง test ดูนะนะครับ ก็ลองเอามาใส่ดูก็ปรากฏว่าภาพที่ได้มาก็ เอ้ย ก็ไม่ขี้เหร่นะนะครับ ไม่ขี้เหร่ถือว่าใช้ได้เลยนะพอดีพอดีกับขนาดภาพ background ด้วย นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีพวกเงาเบลอต่างๆเข้ามานะครับ เพราะว่าต้นฉบับเขามีเงาเบลออยู่ข้างหน้าด้วย นะครับ ตรงนี้ก็มีแทรกเข้ามาบ้างนะตรงนี้ก็ถือ แต่ว่าโดยรวมนะเนี่ยอ่ะดูด้วยสายตาเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไม่เห็นสองตรงเนี้ยนะนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมเองมองนะ ผมก็ว่าเฮ้ยมันมีการตัดต่อมาค่อนข้างดี เนี่ย นะครับอ่าแต่พอมาเห็นภาพนี้อ๋อโอเคทำจาก เอ ไอ ก็คือใช้ภาพเปล่า แล้วก็มา mix กันอะไรก็ว่าไป นะครับ ตรงนี้เพราะแน่นอนครับว่าเวลาเราเอาไปให้คนดูหรือผู้ที่ สนใจในสินค้า product เราหรืออะไรก็ตาม หรือคนที่เห็นภาพเราอ่ะ ให้เขามองผลลัพธ์ไง เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเอาสองรูปนี้มาทำนะ เราเป็นรูปแบบนี้ นะครับ ถ้าแบบนี้เราเองอะเห็น แต่ว่าบุคคลที่จะดูภาพเราคือเขาเห็นตอน final หรือตอนที่ผลลัพธ์แล้ว ดังนั้นเนี่ยการเห็นภาพแบบนี้ อย่างผมเองอ่าอยู่ดีผมเห็นภาพแบบนี้ ผมก็มองว่าเฮ้ยโอเค มันสวย แล้วก็การตัดต่ออะไรเงี้ยถือว่าค่อนข้างใช้ได้ แต่ที่ไหนได้มาจาก เอ ไอ นั่นเอง นะครับโอเคทั้งหมดทั้งมวลผมแปะลิงก์ใต้คลิปเรียบร้อยใครติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้เอ่อหรือมีไอเดียต่างๆอยากให้ผมนำคลิปอะไรใหม่ๆสอนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เนื้อหาความรู้ดีๆแบบนี้นะครับโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ